สิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจเลยค่ะ เหล่าสกินแคร์โลชั่นบำรุงผิวและออยล์บำรุงผมหมดพร้อมกันทำยังไงดี จะดีแค่ไหนถ้ารวมทั้ง 3 ผลิตภัณฑ์ไว้ในขวดเดียว นี่เลยค่ะโบเมอร์น้ำมันซึบากิจากญี่ปุ่น ดูแลแบบ 3 in 1 บำรุงได้ทั้งผิวหน้าผิวกายและเส้นผมนั่นเอง ตัวนี้มีสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ ทั้งวิตามิน E วิตามิน C และน้ำมันบำรุงผิวหลายชนิดเลย ใช้แล้วเนี่ยจะให้ผิวของเรานะคะ สุขภาพดีนุ่มชุ่มชื้นน่าสัมผัสอีกด้วยชโลมผมหลังสระนะคะ จะช่วยให้เส้นผมเนี่ยนุ่มชุ่มชื้น แถมยังลดการแห้งเสียแตกปลายไร้น้ำหนักอีกด้วย คนที่ชอบนอนดึกออกแดดบ่อยๆนะคะ แนะนำเลยจากผิวหน้าที่หมองคล้ำเนี่ยจะกลับมาสดใสทันทีเลยค่ะทุกคน ใช้แล้วนี่คือกลิ่นผ่อนคลายนะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะเลย คุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆ 1 ขวดใช้ได้นานกว่า 1 เดือนเลยค่ะทุกคนที่สำคัญก็คือปลอดภัย มีสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ คุณแม่ตั้งครรภ์ก็สามารถใช้ได้ค่ะ ถ้าจะหาผลิตภัณฑ์นะคะ ที่บำรุงครบจบในหนึ่งเดียวเนี่ย ขอแนะนำโบเมอร์น้ำมันซึบากิจากญี่ปุ่นขวดนี้เลยค่ะ